เราถึงเสนอญัตติที่มีเนื้อหาสาระเช่นนี้มีคำถามเช่นนี้ และส่วนที่สองคือทำไมทางพรรคก้าวไกลถึงเสนอญัตติเป็นญัตติด่วน ในส่วนที่หนึ่งครับว่าทำไมเราถึงเสนอญัตตินี้ก็ต้องย้อนไปครับเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม เมษายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับทางครม.ก็ได้มีมติเห็นชอบแนวทางเกี่ยวกับการทำประชามติเรื่องการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่โดยเป็นการเห็นชอบให้มีการทำประชามติทั้งหมด สาม ครั้ง โดยคำถามประชามติครั้งแรกนั้นทางครม.กำหนดว่าจะเป็นคำถามว่าท่านเห็นชอบหรือไม่ที่จะมีการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่โดยไม่แก้หมวดหนึ่งคือบททั่วไปและก็หมวดสองพระมหากษัตริย์ ก็ต้องย้ำอีกรอบครับว่าทางพรรคก้าวไกลเรายืนยันอย่างหนักแน่นว่าเราสนับสนุนและอยากจะเห็นการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่นั้นเกิดขึ้นอย่างสำเร็จและเกิดขึ้นโดยเร็วแต่เราก็มีความกังวลครับว่าการตั้งคำถามลักษณะที่ครม.วางแผนไว้เช่นนี้อาจจะเพิ่มความเสี่ยงที่ทำให้การจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่นั้นอาจจะสะดุดลงและอาจจะไม่ประสบความสำเร็จได้ด้วยเหตุผล สาม ประการด้วยกัน เหตุผลประการที่หนึ่งครับ นั่นก็คือว่าคำถามประชามติที่ครม.เสนอนั้นเป็นการถามสองประเด็นในหนึ่งคำถามโดยมีการบรรจุเงื่อนไขหรือรายละเอียดปลีกย่อยเข้าไปในตัวคำถาม พอเป็นเช่นนี้ครับเราก็มีความกังวลว่าประชาชนบางส่วนที่อาจจะเห็นด้วยกับบางส่วนของคำถามแต่ไม่เห็นด้วยกับบางส่วนของคำถามเช่นอาจจะเห็นด้วยกับการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่แต่ไม่เห็นด้วยกับเงื่อนไขเรื่องหมวดหนึ่งหมวดสองก็อาจจะมีความลังเลใจว่าจะลงคะแนนออกเสียงอย่างไรที่มันสะท้อนถึงจุดยืนและเจตจำนงของตนเอง หากเป็นเช่นนั้นก็จะทำให้ในบรรดาประชาชนในประเทศนี้ที่อยากจะเห็นการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ไม่ใช่ทุกคนที่จะลงคะแนนเห็นชอบพร้อมกันอย่างเป็นเอกภาพ ส่วนเหตุผลประการที่สองครับนั่นก็คือว่าคำถามประชามติที่ครม.เสนออยู่นั้น ในมุมมองของพรรคก้าวไกลเพิ่มความเสี่ยงครับที่จะทำให้การยกร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่นั้นประสบปัญหาในเชิงกฎหมายได้ที่พูดแบบนี้ครับก็เพราะว่าเนื้อหาของรัฐธรรมนูญฉบับใหม่หรือเนื้อหาของรัฐธรรมนูญฉบับใดๆก็ตามในแต่ละหมวดนั้นมันมีความสัมพันธ์กัน ดังนั้นหากสมมุติว่ามีการยกร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่จากหมวดสามเป็นต้นไปเนื้อหาจากหมวดสามเป็นต้นไปของรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ก็อาจจะมีบางส่วนที่ไปสร้างความจำเป็นทางกฎหมายในการแก้ไขบางข้อความในหมวดหนึ่งและหมวดสอง ผมยกตัวอย่างสมมุติสมมุติว่ามีการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่จากหมวดสามเป็นต้นไปและมีการเสนอให้ปรับจากการใช้ระบบสภาคู่ที่มีทั้งสภาผู้แทนและวุฒิสภามาเป็นระบบสภาเดียวที่มีเพียงแค่สภาผู้แทนราษฎรถ้าเป็นเช่นนั้นแล้วเนี่ยมันก็จะสร้างความจำเป็นทางกฎหมายที่ต้องไปแก้บางข้อความในหมวดหนึ่งหมวดสองอย่างเช่นมาตราที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของลักษณะต้องห้ามขององคมนตรีที่ปัจจุบันกำหนดไว้ว่าต้องไม่เป็นสมาชิกวุฒิสภาเป็นต้นเพื่อให้มันไม่มีคำว่าสมาชิกวุฒิสภาหลงเหลืออยู่ในรัฐธรรมนูญฉบับใหม่นะครับดังนั้น เราเลยเห็นว่าในเมื่อทางคำถามที่ทางครม.เสนอนั้นเนี่ย จะเป็นการเปิดทางไปสู่การจัดทำฉบับใหม่จากหมวดสามเป็นต้นไปและหากการจัดทำหมวดสามเป็นต้นไปไปสร้างความจำเป็นบางอย่างที่ต้องมาแก้ข้อความในหมวดหนึ่งและหมวดสองการแก้ข้อความในหมวดหนึ่งและหมวดสองตรงนั้นจะกระทำไปพร้อมๆกันไม่ได้หากมันมีการล็อกไม่ให้สามารถกระทำได้นะครับอันนี้คือปัญหาเรื่องของความเสี่ยงเชิงกฎหมายนะทางการเมืองในบริบทปัจจุบันได้ ก็ต้องบอกว่าในเมื่อเป้าหมายสำคัญนะครับอย่างหนึ่งของการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่หรือว่าของรัฐธรรมนูญฉบับใดๆก็ตามคือการออกแบบกติกาทางการเมืองที่เป็นที่ยอมรับของทุกฝ่ายท่ามกลางความเห็นที่แตกต่างเราก็มีความกังวลครับว่าการไปปิดกั้นข้อเสนอจากภาคประชาชนเกี่ยวกับการปรับปรุงเนื้อหาในหมวดหนึ่งและหมวดสองในลักษณะที่ไม่ได้เป็นการเปลี่ยนแปลงระบอบการปกครองหรือรูปแบบรัฐอาจจะเพิ่มความเสี่ยงที่รัฐธรรมนูญฉบับใหม่นั้นอาจจะถูกไม่ถูกมองโดยทุกฝ่ายว่าสะท้อนฉันทามติของประชาชนทุกคนได้อย่างแท้จริง ยังไม่นับว่าในเชิงของข้อเท็จจริงและข้อกฎหมายแล้วรัฐธรรมนูญหกสิบเองก็ไม่ได้ห้ามเรื่องการแก้ไขหมวดหนึ่งและหมวดสองตราบใดที่ไม่ได้เป็นการเปลี่ยนแปลงระบอบการปกครองและรูปแบบรัฐและความจริงแล้วในการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ทุกครั้งที่ผ่านมาตั้งแต่ฉบับ สี่สิบ มาฉบับ ห้าสิบ มาฉบับ หกสิบ ก็มีการปรับปรุงแก้ไขเนื้อหาในหมวดหนึ่งและหมวดสองมาโดยตลอด ดังนั้นครับทั้งหมดนี้คือเหตุผลสามประการที่เรามีความกังวลเกี่ยวกับคำถามประชามติที่ครม.เสนอนะครับเพื่อจะเสนอคำถามประชามติที่จะแก้ไขปัญหาดังกล่าวนะครับเราเลยอาศัยอำนาจตามพรบประชามติ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มาตรา เก้า วงเล็บ สี่ ครับเพื่อใช้กลไกของรัฐสภาในการเสนอญัตติด่วนให้สภาผู้แทนราษฎรพิจารณาเห็นชอบและแจ้งให้ครม.ดำเนินการให้มีการออกเสียงประชามติเพื่อสอบถามความเห็นของประชาชนด้วยคำถามที่ว่าท่านเห็นชอบหรือไม่ที่จะมีการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่โดยไม่เป็นการเปลี่ยนแปลงการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขและไม่เป็นการเปลี่ยนแปลงรูปแบบของรัฐซึ่งเงื่อนไขที่อยู่ในคำถามนี้ก็เป็นเงื่อนไขที่บรรจุอยู่ใน รัฐธรรมนูญมาตรา สองร้อยห้าสิบห้า อยู่แล้วที่เขียนไว้ว่าการแก้ไขรัฐธรรมนูญใดๆจะต้องไม่เป็นการเปลี่ยนแปลงระบอบการปกครองและก็รูปแบบรัฐ ผมเข้าใจครับว่ารัฐบาลเองก็มีจุดยืนที่ต่างกับพรรคก้าวไกลนะครับเรื่องหมวดหนึ่งหมวดสองอันนี้เราเข้าใจถึงจุดยืนที่แตกต่างตรงนี้แต่เราก็ยืนยันครับว่าหากเราใช้คำถามประชามติที่เปิดกว้างตามที่พรรคก้าวไกลเสนอและหากประชามติดังกล่าวนั้นผ่านความเห็นชอบของประชาชนขั้นตอนถัดไปหลังจากนั้นก็จะเป็นขั้นตอนที่ครม.หรือสมาชิกรัฐสภานั้นจะต้องเสนอร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญเกี่ยวกับรายละเอียดเรื่องการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่เช่นสสรจะมีกี่คนเช่นสสรจะมาจากไหนหรือจะมีอำนาจพิจารณาแก้ไขเนื้อหาในหมวดใดบ้างเข้าสู่การพิจารณาของรัฐสภาดังนั้นครับหากรัฐบาลมีความประสงค์ที่จะล็อกหมวดหนึ่งและหมวดสองจริงๆตรงนี้แหละครับก็จะเป็นขั้นตอนที่รัฐบาลสามารถเสนอร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญที่ระบุได้ว่าสสรนั้นมีอำนาจในการแก้ไขทุกหมวดยกเว้นหมวดหนึ่งและหมวดสองซึ่งความจริงแล้วก็เป็นสิ่งที่สอดคล้องกับรายละเอียดของร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญที่พรรคเพื่อไทยได้เคยเสนอเข้าสู่รัฐสภา ดังนั้นครับกล่าวโดยสรุปในส่วนที่หนึ่ง การเลือกคำถามประชามติหรือการเสนอคำถามประชามติที่เปิดกว้างของพรรคก้าวไกล นั้นจะทำให้รัฐบาลนั้นยังสามารถ คงยังยังคงสามารถเลือกที่จะล็อกหมวดหนึ่งหมวดสองได้เหมือนเดิมตามจุดยืนของรัฐบาลหากประสงค์แต่การใช้คำถามที่เปิดกว้างนั้นจะช่วยลดความเสี่ยงที่ประชามติรอบแรกนั้นจะไม่ผ่าน ในส่วนที่สองสั้นๆครับ คือทำไมเราถึงเสนอเป็นญัตติด่วนนะครับ ก็ต้องบอกว่าถ้าเราเสนอญัตติเป็นญัตติทั่วไปนะครับด้วย ญัตติที่ถูกบรรจุอยู่ในระเบียบวาระการประชุมสภาณปัจจุบันเนี่ยญัตติที่เราเสนอเป็นญัตติทั่วไปก็อาจจะต้องใช้เวลาหลายเดือนหรือเป็นปีนะครับกว่าจะได้รับการพิจารณาดังนั้นครับเราเลยอาศัย ข้อบังคับข้อที่ห้าสิบนะครับของข้อบังคับการประชุมสภาผู้แทนราษฎรเพื่อเสนอญัตติด่วนให้ทางประธานสภานั้นวินิจฉัยว่าเป็นญัตติด่วนหรือไม่เหตุผลที่เราเสนอเป็นญัตติด่วนครับก็ต้องสืบเนื่องไปจากว่ามติครม.เมื่อวันที่ยี่สิบสามเมษายนครับ ได้เขียนไว้ชัดว่าครม.นั้นจะไม่เดินหน้าในการจัดทำประชามติครั้งแรกและประกาศคำถามประชามติอย่างเป็นทางการจนกว่าจะมีการแก้ไขพรบประชามติเสร็จเรียบร้อยก่อน และเมื่อวานครับในการประชุมนัดแรกของกมธ.วิสามัญที่มาพิจารณาเรื่องของการแก้ไขพรบประชามติก็ได้กำหนดกรอบเวลาออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับว่าจะใช้เวลาประมาณสี่สิบห้าวันนะครับในการพิจารณาร่างแก้ไขพรบประชามติให้เสร็จในชั้นกรรมาธิการภายในปลายเดือนสิงหาคมก่อนจะนำร่างนั้นกลับเข้าสู่การพิจารณาของสภาผู้แทนราษฎรในวาระที่สอง ที่สามและก็ต่อไปสู่วุฒิสภาในลำดับถัดไปซึ่งคาดว่าพรบประชามตินั้นน่าจะเสร็จสิ้นภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ดังนั้นครับด้วยกรอบเวลาดังกล่าวหากเราต้องการให้รัฐสภานั้นมีมติเกี่ยวกับเรื่องคำถามประชามติทันต่อเวลาเราจึงจำเป็นต้องทำเสนอให้ญัตตินี้เป็นญัตติด่วนเพื่อให้สภาผู้แทนราษฎรและวุฒิสภานั้นได้พิจารณาและก็ลงมติเกี่ยวกับเรื่องคำถามประชามติเสร็จสิ้นตามกระบวนการก่อนที่ร่างแก้ไขพรบประชามตินั้นจะถูกประกาศบังคับใช้และก่อนที่ครม.จะประกาศคำถามประชามติอย่างเป็นทางการ ท้ายสุดนี้ทางพรรคเราก็หวังครับว่าญัตติดังกล่าวนั้นจะได้รับการสนับสนุนจากเพื่อนๆสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรทุกพรรคจากทั้งซีกรัฐบาลและฝ่ายค้านและก็หวังว่าญัตติของเรานั้นหากผ่านความเห็นชอบของสภาผู้แทนราษฎรไปได้ก็จะได้รับความเห็นชอบและการสนับสนุนจากสมาชิกวุฒิสภาชุดใหม่ที่ได้ถูกคัดเลือกเข้ามาเพื่อทำให้การจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่นั้นสามารถเดินหน้าต่อได้อย่างรวดเร็วและก็ประสบความสำเร็จ ทั้งหมดนี้ครับก็เป็นหลักการและเหตุผลในการเสนอญัตติด่วนในวันนี้